สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ทุกคนเลยนะครับ ชาว YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับผม วันนี้นะครับเบียร์มีส่งมอบรถนะครับหนึ่งคัน อ่า เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับว่า ลูกค้าเนี่ยจัดโปรอะไรนะครับ แล้ว ได้อะไรบ้างนะครับ ในโปรนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นะครับ รุ่นนี้ที่ลูกค้าเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ที่แฟนเพจทุกคนนะครับ เห็นอยู่เนี่ยเป็นรุ่น Space Cab นะครับ ยกสูงนะครับ HiLANDER เกรด แอล ดี เอ นะครับ อ่า ลูกค้านะครับมีความประสงค์นะครับ จัดโปรซิ่งนะครับ พร้อมล้อแม็กเลยนะครับ ล้อแม็กขนาด สิบแปด นะครับผมลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้นะครับ เลือกขนาดยางได้ อันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นขนาดยาง สองหกห้าทับหกสิบ นะครับผม เหมาะกับรุ่น HiLANDER ครับผม เป็น น็อตล้อนะเลือกเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ครอบคาลิเปอร์เบรกก็เลือกเป็นสีดำนะครับดุดันดี นะครับผม นะครับ อ่า อันนี้เดิมๆนะครับ ไม่ได้โหลดเนาะ นะครับ เป็น ความสูงมาตรฐานนะครับ ความสูงที่มากับตัวรถเลยครับนะครับอันนี้ก็ใส่ล้ออย่างเดียว อ่า ก็ความสูงประมาณนี้ ทรงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน นะครับ ด้านหลังไฟท้ายเนี่ยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเกรด แอล ดี เอ นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ อ่า มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลัง อันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ คันนี้นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า อ่า เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในดีกว่า นะครับ ขออนุญาตพาไปชมด้านในเลย นะครับผม ด้านในนะครับ อันนี้ลูกค้า มีความประสงค์นะครับ ให้เบียร์ ใส่พรมนะครับพรม ห้า ดี ให้ด้วยนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับ อ่า เป็นพรม ห้า ดี ทั้งคันเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าและ ด้านหลังเลยนะครับผม ส่วนออปชั่นด้านในนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย มาตรฐานนะครับผม มีฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ควบคุม เครื่องเสียงนะครับ รับสายวางสายต่างๆนะครับผม อ่า หน้าจอเป็น ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับอันนี้หน้าจอมาพร้อมกับตัวรถเลยนะครับเกรด แอล ดี เอ นะครับเป็น เกียร์ธรรมดานะครับหกสปีดครับตัวนี้ อ่าดูภายในกันกว้างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โปรที่ลูกค้าจัดนะครับ โปรที่ลูกค้าจัดสำหรับคันนี้นะครับเป็นโปรดาวต่ำนะครับผม เป็นโปรดาวต่ำนะครับ เอาใจ พี่ๆน้องๆทุกคนเลย ดาวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมพร้อมล้อแม็กเลยนะครับ ผ่อนอยู่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับผมแปดสิบสี่งวดนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ ทักเข้ามาหาเบียร์ได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่ ศูนย์ หก สี่ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง นะครับผม อ่าสำหรับชาว YouTube นะครับพี่ๆน้องๆ YouTube ก็ผมเบียร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเบียร์จะทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับมารีวิวรถนะครับ ว่า แต่ละรุ่นเนี่ยจัดโปรอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเบียร์จะแปะลิงก์ไว้ ด้านล่างคลิปนะครับผมเป็นลิงก์ Facebook ของเบียร์นะครับเป็น Facebook แฟนเพจส่วนตัวนะครับพี่ๆชาว YouTube ก็สามารถเข้ามา เลือกโปรโมชั่นได้นะครับผม นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อมาทางเซลเบียร์ได้เลยนะครับหรือจะมาเข้ามาหาเบียร์ที่โชว์รูมก็ได้นะครับเบียร์อยู่ อีซูซุนครหลวงสาขาอุด